ครับพี่ FC ทุกท่านครับวันนี้พามาชม ฮิตาชิ CG26 ED นะฮะเป็นลานดึงเบา คุ้นหน้าคุ้นตากันไหมครับ จริงๆมันก็คือเคียวริสึ26นั่นเองนะฮะแต่ว่าความพิเศษของตัวนี้นะฮะถ้าใครที่ตามเรามาก็น่าจะทราบละ ตัวนี้เป็น limited จริงๆ <laughs> ก็คือฮิตาชิไปซื้อเคียวริสึมานั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วฮิตาชิเนี่ยเปลี่ยนเป็นแกนสลิงนะฮะแต่ทีนี้ผมรู้สึกไม่ชอบผมก็เลยเอาหางเคียวที่มันเป็นแกนเหล็กมาใส่ ให้มันเหมือนเดิมนะครับนั่นเองไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ26 cc นะฮะคุณผู้ชมครับตัวนี้ตัวท็อปเลยลานทดและรุ่นนี้เป็นรุ่นที่คอยไฟทนมาก นี่ทำเครื่องให้เสร็จหมดแล้วตัวนี้เอา 4,500 นะฮะรวมส่งนะครับ 4,500 บาทรวมส่งนะครับนี่ ไม่รวมใบมีด3แฉกนะเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูนะครับกำลังของ 26 cc ซึ่งเบามาก เคียวเป็นรุ่นที่เบาแล้วก็ตัดทำงานได้ทั้งวันนะครับเคียวจึงเป็นที่นิยมมากในสำหรับ พี่ๆที่บางท่านก็ไปตัดข้าวดีดอะตัดได้ทั้งวันนะครับ แล้วตัวนี้ด้านหน้านี้รู้สึกว่าเป็นแมกนีเซียมนะครับ จะทนความร้อนได้ดีนะครับ ภายใต้แบรนด์ฮิตาชินะครับ CG26 ED นะฮะ โดยรวมก็สวยนะครับทำให้หมดละทั้งตัวหัวยันหางเลย นะครับมีประกันให้120วัน เดี๋ยวลองสตาร์ทแล้วลองตัดดูเดี๋ยวเราจะไปบู๊กัน ดึงเบาฮะเครื่องแน่นๆฮะ ไป เดี๋ยวเราจะลองสนามนี้นะฮะ นี่เป็นสนามที่เอาไว้ฝึกวิทยายุทธเครื่องเรานั่นเอง ตอนนี้ก็เบาเลย26ด้วย ประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก ลองโดยใบมีดอลนิก3แฉกนะฮะ3แฉกผอมที่ฝั่งยุโรปจะนิยมมากเลย ต้องตัดบนแล้วนะฮะตัดล่างไม่ได้แล้วเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันไม่เรียบเลยเนี่ยที่เหยียบอยู่เนี่ยเป็นตอนะฮะ มันเป็นตอมันเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าที่จะไป ลงลึกมาก ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นของเขม่าญี่ปุ่นติดท่ออยู่เลยนะฮะ สู้ได้ครับหญ้ารกๆสู้ได้ครับ แต่ต้องระวังเอาหน่อยเพราะพื้นที่ไม่ใช่ที่ของเรา นี่ใครชอบเบาๆลานเบาๆแล้วตัดได้ทั้งวันนะฮะ เคียวไม่ทำให้ใครผิดหวัง 4,500 นะฮะตัวนี้ 26 cc ตัวท็อปแล้ว นะครับภายใต้แบรนด์ฮิตาชินะฮะ เครื่องฟิตติดง่ายประกัน120วัน นะครับแล้วก็ดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับเหมาะกับผู้สูงวัยหรือว่ามือใหม่ นะมือใหม่ที่หัดเล่นเครื่องนะครับอะไรไม่ต้องห่วงนะครับมีให้นะครับ โอเคครับสวยนะ ของแถมก็มีสายสะพายและใบมีดใหม่นะครับสวัสดีครับ